เอาแล้วครับทุกคนอย่างที่สัญญากันไว้นะครับ Seven Knights เจ็ดใบเจ็ดวันเราจะเลือกตัวอะไรกันบ้างดีเนาะทุกคนเนาะก็สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจว่าผมพูดถึงเรื่องอะไรนะทุกคนเอาง่ายๆเลยคือเราตอนนี้มันมีกิจกรรมฉลองครึ่งปีใช่ไหมเขามีแจกใหญ่ก็คือทุกวันที่เรา login นะครับทุกคนก็จะได้เรื่องของตั๋วใบเลือก Seven Knights ทุกคน เจ็ดใบเจ็ดวันนะครับได้วันละใบเนาะก็ถือว่าโหแจกหนักจริงๆเนาะก็วันนี้ topic ของเราก็คือแน่นอนว่าแล้วไอ้ Seven Knights เนี่ยเราจะเลือกใครกันดีเนาะทุกคนจากแปดตัวเนี่ยของ Seven Knights เนี่ยทุกคนนะ <laughs> ก็นะมันยังไม่ได้เอาเดโลเดโลนออกใช่ไหมแต่เอาวาเนซ่าเข้ามาแล้วมันก็เลยมีแปดตัวไปเลยเนาะตรงนี้ก็ก่อนที่จะไปดูข้อมูลกันเต็มๆนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเองนะครับรวมถึง Seven Knights Rebirth ด้วยนะครับทาง Wisdom Topup นะครับตอนนี้มีจัดโปรอยู่นะครับรับเติมทั้งแบบ ไอ ดี Pass แล้วก็ ยู ไอ ดี นะครับทุกคนลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยนะครับอ่ะไปดูข้อมูลกันต่อเลยครับก่อนอื่นเลยแน่นอนว่ามันก็หลายๆอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละ ไอ ดี ของแต่ละคนใช่ไหมว่ามีตัวประมาณไหนแล้วบ้างนะครับ แต่ถ้าถามว่าในบรรดาแปดตัวของ Seven Knights เนี่ยตัวไหนมีคุณค่าสูงสุดและมีการใช้งานอย่างแพร่หลายที่สุดเนี่ยอันนี้ทุกคนผมว่าน่าจะรู้กันอยู่นะครับหนีไม่พ้นตัวนี้เลยนะครับวาเนซ่านะครับนี่คือตัวละครที่ใช้ได้ทุกทีมจริงๆเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทีมเวททีม speed ทีมกายภาพก็ยังเอาไปใช้เลยทุกคนเพราะคุณสมบัติของตัวละครนี้ดีมากๆโดยเฉพาะ passive เนาะเป็นเรื่องของการลดป้องกันฝั่งตรงข้าม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่อ่าที่ยังไม่อัปเกรดเนาะอัปเกรดก็เป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แถมตัวละครเอาตัวรอดดีเนาะมีการความเสียหายนะครับ ตัวละครนี้คือแน่นอนว่าผมคิดว่าหลายๆคนคงมีอยู่แล้วแต่คำถามที่ใหญ่ที่สุดคือเราควรดันไป ซี หก หรือ ซี สอง ไหมเนาะ ซี สอง เนี่ยสำคัญค่อนข้างสำคัญมากๆเลยแหละสำหรับตัวละครนี้เนาะเพราะว่าคือมันจะมีการล้าง buff ศัตรูด้วยสองคนเนาะไอ้ skill สามเป้าที่เพิ่ม cooldown เนี่ยนะครับตรงนี้แข็งแกร่งมากๆเนาะมีการ ล้าง buff มันก็จะทำให้วาเนซ่าครบขึ้นมากๆเนาะทุกคนเนาะแต่ใครก็ตามที่มี ซี สอง แล้วโอเคไป ซี หก ดีไหมคำตอบคือ ซี หก เนี่ยเอาจริงไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นเนาะ ซี หก เนี่ยจะเป็นแนวว่า ให้ตีแรงขึ้นเนาะเพราะทุกครั้งที่วาเนซ่าใช้ skill แล้วเนี่ยจะมีติด เวทเบาบางใส่ทีมฝั่งตรงข้ามอันเนี้ยคือโดนศัตรูโดนเวทแรงขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่อนข้างที่จะเฉพาะไปกับทีมเวทแหละแต่ก็แน่นอนคือทำให้เพื่อนตีแรงขึ้นกันหมดอันนี้ก็คือ concept หลักเนาะ ถือว่าโอเคเลยแหละสำหรับ ซี หก ของวาเนซ่านะครับทุกคนแน่นอนอย่างต่ำเลยคือเอาให้ได้ ซี สอง ก่อนใครที่ไม่มีเลยวาเนซ่ากดมาเลยนะครับผมคิดว่าไป ซี สอง เนี่ยก็คุ้มมากๆเนาะวาเนซ่าไม่ว่าจะไป C เท่าไหร่คุ้มหมดนี่คือตัวละครที่ดีที่สุดในกลุ่ม Seven Knights ตอนนี้แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น คือตัวอื่นเนี่ยจะค่อนข้างไปคนละทางกันแล้วนะครับโดยอันดับสองเนี่ยถ้าลองจากเวเนซ่าจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคลุมเครือนะทุกคนนะส่วนตัวผมให้เป็นคริสแล้วกันเนาะเพราะคริสเนี่ย ถ้าเทียบกับ Seven Knights ตัวอื่นเนาะนอกนอกเหนือจากวาเนซ่าเนี่ยคริสมีทีมของตัวเองที่ชัดเจนมากๆก็คือทีม Death นะครับ ถ้าทีม Death ไม่มีคริสก็ไม่ใช่ทีม Death เนาะต้องมีเท่านั้นนะครับดังนั้นคริสเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆเนาะ ไม่ว่าจะเล่นทีม Death หรือไม่เล่นทีม Death ยังไงก็ต้องมีไว้แหละเออเพราะว่าสุดท้ายเราก็ต้องทำอยู่ดีเนาะทีม Death นะครับเป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งมากๆนะครับโดยคริสเนี่ยผมว่าขั้นต่ำนะ ซี ศูนย์ ไม่พอแน่นอนไป ซี สอง เท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้เพราะ ซี สอง แข็งแกร่งมากๆคือตายปุ๊บมาเป็นอมตะเนี่ยอันนี้คือเหมือนเดิมใช่ไหมแต่ว่าจะมีการ reset cooldown skill ด้วยเหมือนแทโอนะครับทุกคนก็ตรงเนี้ยคือถ้ามีก็คือโหดขึ้นมากๆและเรียกว่าต้องมีเลยแหละนะครับคริสคือใครจะเล่นทีม Death หรือไม่เล่นก็ตาม ไป ซี สอง ให้ได้จะเด็ดมากๆเนาะ ซี หก ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นแต่ก็คือก็ดีแหละเนาะเพราะมันมีจะมีการติด Death เพิ่มมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกฮิตหนึ่งเนาะก็ทำให้มันติด Death มีโอกาสติด Death เยอะขึ้นแหละแต่เสียดายมันเป็น skill เดี่ยวเนาะทุกคนโอเค ต่อไปเนี่ยอันดับสามผมจะให้เป็น rachel ละกันเนาะเออ rachel เนี่ย แน่นอนว่าทุกคนมีอยู่แล้วมันเป็นตัวฟรีแจกมานะทุกคนนะแต่ว่า คือสำคัญที่สุดคือ ตัวละครเนี้ย ซี หก ดีมากทุกคน คือคือที่ผมคาบ ซี สอง เพราะ ซี สอง มันไม่ได้เพิ่มอะไรเลยทุกคนมันเพิ่มจำนวน turn ของไอ้ skill สามเป้าเนี่ย ดังนั้นเนี่ยมันเป็นตัวละครที่จะเอาให้ดีจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ ซี หก ทุกคน เพราะตรงนี้เลยนะครับมันจะเปลี่ยนจาก skill เป้าเดียวเนี่ยเป็น skill สามเป้า ซึ่งการที่พอมันเปลี่ยนสามเป้าเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าทำให้ rachel เนี่ยคือไม่ต้องเน้นจุดอ่อนก็ได้ไปเน้นอย่างอื่นได้แทนเน้น damage ก็ได้นะครับ จะทำให้ rachel กลายเป็นตัวละครที่เอาไปเล่น ตีปราสาทกิลเนี่ยคือเด็ดมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับทุกคนถ้ามีถึง ซี หก เนาะแต่มันก็ยากตรงที่ว่ามันต้องไปถึง ซี หก เท่านั้นนะครับมันถึงจะดีจริงๆเนาะก่อนหน้าเนี่ยคือ ซี สอง ก็ไม่ได้เพิ่มอะไรที่มีประโยชน์เลยนะครับทุกคนดังนั้นผมให้ rachel เป็นอันดับสามแต่ว่า มันต้องไปถึง ซี หก นั่นแหละนะครับทุกคนอ่าส่วนอันดับสี่เนี่ยผมว่าผมรู้สึกว่ามันเท่าๆกันเนาะเออก็จะเป็นไอรีนกับเดโลนส์นะครับเริ่มที่ไอรีนแล้วกันนะครับไอรีนเนี่ยจะเป็น ตัวทีมกายภาพที่ดีมากๆเพราะว่ามีการ buff damage เพื่อนนะครับมีติดไฟช็อตหมู่แล้วก็ไฟช็อตเดี่ยวนะครับ ส่วนข้ามขีดจำกัดเนี่ยสำหรับไอรีนผมมองว่าไม่มีความจำเป็นเลยเนาะเพราะว่าอย่างแรกเลยคือ ซี สอง เนี่ยเป็นทะลุทะลวงเนาะก็ตีทะลุพวกอาการความเสียหายทั้งหลายนะครับส่วน ซี หก เนี่ยดีก็จริงแต่ว่ามันก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยเกินไปที่เราจะพยายามเอามาให้ได้นะทุกคนเพราะมันเพิ่มจากไฟช็อต สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆก็เยอะแหละเพราะมันเป็น skill สองฮิตอ่ะเนาะทุกคนเนาะแต่ก็ตามนั้นนะครับเพิ่มน้อยมากๆดังนั้นไอรีนผมคิดว่า ไม่เป็นไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวที่ควรจะดัน C ให้เยอะอะไรขนาดนั้นเนาะถ้าเรียงลำดับความสำคัญใน Seven Knights นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเดโลนที่ผมให้อันดับสี่เท่ากันใช่ไหมเดโลนเนี่ยทำหน้าที่คล้าย ไอรีนเลยคือเป็นตัวทีมกายภาพแต่ว่าจะเป็นทีมรองไม่ใช่ทีมหลักเนาะเพราะว่า คือความสามารถเขาเนี่ยไม่สามารถชิงเป็นทีมหลักได้เนาะก็จะ Guild War เนี่ยมีหน้าที่ให้แน่นอนนะครับก็ตรงนี้คือมีเพิ่มกายภาพเหมือนกันก็จะเป็นทีมกายภาพทีมที่สองของเรานะครับ โดยเดโลนเนี่ยขั้นต่ำ ซี สอง เท่านั้นนะทุกคนนะเพราะว่าจะมีตีเบิลเนาะถ้าตีศัตรูตายด้วย skill นี้ซึ่งมันแรงมากๆอยู่แล้วมันห้าฮิต หนึ่งร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แรงสุดๆเลยแหละและถ้าตีตัวหนึ่งตายตีออกไปตีอีกทีเนี่ยคือตรงนี้จะทำให้เดโลนน่ากลัวมากๆดังนั้นเดโลน ซี สอง อย่างต่ำนะครับถ้าจะใช้จริงๆเนาะแล้วก็ ซี หก ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเพราะว่ามันจะได้พวกอา buff กันความเสียหายกับ เพิ่มกายภาพถ้ามีเพื่อนตายเนาะก็ผมคิดว่าเดโลนค่อนข้างจะเป็นตัวที่ตายตัวแรกดังนั้น ซี หก ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอันดับห้าซึ่งอันดับห้าผมให้เป็น rudy แล้วกันเนาะ rudy ทีมถึกนะทุกคนถ้าใครเล่นทีมถึกก็ดันขึ้นไประดับขึ้นไปตามที่ชอบก็ได้เนาะแต่นี่ผมพูดกลางๆแล้วกันเนาะ ก็ rudy เนี่ยแน่นอนว่าเป็นตัวทีมถึกที่ต้องมีอยู่แล้วนะครับทีมถึกยังไงก็ต้องดันเนาะแต่ ซี สอง ห่วยมากเพราะเพิ่มระยะอ่าเพิ่มจำนวน turn ของเวลาลิงก์เฉยๆก็คือเปลี่ยนจากสอง turn เป็นสาม turn อันนี้คือธรรมดามากแต่ ซี หก พี่แกอลังการสุดๆเพราะว่ากันพวก ซี ซี ทั้งหลายเนาะสถานะที่ทำให้ขยับไม่ได้นะครับสอง turn เนาะก็ คือ rudy เนี่ยควรจะมีตรง ซี หก เพราะว่า เขามี skill ล้าง debuff ให้เพื่อนนั่นเองนะครับถ้ามีคือเดือดมากๆเนาะจะเป็นตัวแทงที่เก่งมากๆนะครับ ก็ ให้เป็นอันดับห้าแล้วกันเนาะส่วนต่อไปอันดับหกอันดับเจ็ดเนี่ยค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่เออพูดได้ว่า กิมมิคแบบสุดๆแล้วอะนะครับอันดับหกเป็นเจฟนะครับซึ่งเอาจริงเจฟเนี่ยก็ หาประโยชน์ใช้ยากนะทุกคนเออก็เป็นตัวละครที่เท่ใช่แต่ว่า ตอนนี้ยังไม่ค่อยหาการใช้งานไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะทุกคนนะก็ยังขาดนู่นนี่นั่นอยู่นะครับเป็นตัวละครที่สนุกแหละเพราะว่ามีเออมีตอบโต้เนาะทุกคนมีตีเคาน์เตอร์นะโดนตีแล้วออกไปสวนนะประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่สนุกดีนะครับแต่ว่านั่นแหละปัญหาก็คือผมว่ามัน damage มันยังไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นเนาะมันควรจะได้ damage เยอะกว่านี้นิดนึงนะครับแน่นอนว่าข้ามขีดจำกัดเนี่ยก็จะทำให้แข็งแกร่งขึ้นมาพอประมาณเพราะว่ามันจะมีเรื่องของกันไม่ให้ติดสถานะขยับไม่ได้สาม turn เนี่ยเพราะมันสำคัญกับเจฟมากๆตรงที่เจฟมันเป็นตัวออกไปเคาน์เตอร์นะทุกคนนะถ้าเราติดสถานะขยับไม่ได้ก็คือเคาน์เตอร์ไม่ได้นะครับ ดังนั้นถ้าจะใช้เจฟจริงๆก็ ซี สอง ก็โอเคนะครับ ซี สอง ดีมากๆเลยแหละ ส่วนที่ ซี หก เนี่ยมันจะเป็นการอัปเกรดสถานะเผาไหม้เป็นหนวดมังกรเฉยๆก็คือเพิ่ม damage แหละเพิ่มเปอร์เซ็นต์เลขนะครับเนี่ยจาก แปดสิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุก skill เลยจะออกเป็นหนวดมังกรหมดเลยนะครับ โอเคก็เจฟก็เป็นตัวทางเลือกตัวหนึ่งที่สำหรับใครที่เออได้ตัวอื่นเต็มหมดแล้วตามที่ผม list ไปนะทุกคนนะก็เออก็มาเอาเจฟได้นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวที่ หาการใช้งานแทบไม่ได้เลยครับทุกคนสไปค์เนี่ย <laughs> คือผมได้มาตัวแรกๆเลยแต่พยายามเอาไปเล่นแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Arena หรือ พี วี อี เนี่ยคือ ผมว่าไม่ค่อย work เพราะสถานะแช่แข็งมัน นั่นแหละมันมันแตกได้เวลาเราเอาไปตีอารมณ์เหมือนหลับเนาะแต่ว่าก็ นั่นแหละสไปค์ค่อนข้างที่จะเป็นตัวละครที่ผมไม่เชียร์ให้ใครเอามาที่สุดแล้วนะครับทุกคน ซี สอง ก็โอเคแหละก็มันจะช่วยมีอำนาจคือมันมีฮิวเลือดเพิ่มมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ซี หก เนี่ยจะเป็นเรื่องของการเพิ่มฮิวนะครับฮิวขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เออก็เอาตัวรอดได้ดีขึ้นแต่ก็อย่างเดิมแหละไม่เชียร์นะครับสำหรับสไปค์เนาะอ่ะมาสรุปกันอีกทีสำหรับ Seven Knights ทั้งแปดตัวนะครับอันดับหนึ่งเลยคือวาเนสซ่านะครับตัวนี้ดัน C ให้สูงที่สุดเท่าที่ทำได้เลยนะครับคริส อันดับสองนะครับไปที่ ซี สอง ได้จะดีมากเนาะส่วนอันดับสาม rachel นะครับตัวนี้ ซี หก จะเก่งมากๆแล้วก็อันดับสี่กับอันดับ ไม่อันดับสี่มีสองตัวนะครับก็คือไอรีนกับเดโลนส่วนอันดับห้าคือ rudy อันดับหกเป็นเจฟแล้วก็อันดับเจ็ดเป็นสไปนะครับทุกคน ก็ถ้าอุดมคติสุดไอเดียสุดนะครับทุกคนวาเนซ่า ซี หก คือถ้าคือถ้าใครมีวาเนซ่าอยู่แล้วตัวหนึ่งเรา เราทำ ซี หก โอ้โหแล้วเราก็เหลือเหลือใบหนึ่งใช่ไหมทุกคนใบหนึ่งก็ไปเลือกตัวที่ชอบได้เลยเนาะแต่คือวาเนซ่าอย่างต่ำเอาให้ได้ ซี สอง อ่ะเคลียร์ถือว่าเคลียร์นะทุกคนคริส ซี สอง เคลียร์นะครับที่เหลือก็แล้วแต่ความชอบเลยทุกคนนะอ่ะผมว่าอย่างต่ำคือประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็มันเจ็ดวันเออได้เราสมมุติเราเลือกวาเนซ่าไม่มีเลยใช่ไหมก็เลือกมาสามตัวนะครับไม่มีคริสเลยก็เลือกมาสามตัวนี่ก็หกละเหลืออีกตัวหนึ่งก็เลือกเอานะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเลือก Seven Knights นะครับทุกคนก็จริงๆก็แล้วแต่ ไอ ดี คนแหละนะตัดสินใจตาม list นี้ก็ได้นะครับทุกคนก็คือมันส่วนตัวมันก็จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่ทีมทุกคนด้วยแหละนะบางคนอาจจะแบบเออเล่นทีมถึกเป็นหลักก็เอาอาจจะเอา rudy สูงหน่อยอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับคลิป Seven Knights เลือกใครดีเนาะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ดูชอบก็อย่าลืมกดไลค์และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ